โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Airi ร่างไทยนะครับผม อ่า ก็เป็น Airi ที่เขาแจกนะครับผม ไปครับผม แล้วก็ไปลุยกันเลยนะ ก็ตำแหน่งที่ผมจะเล่นก็จะเป็น offlane นะครับ แล้วก็เอาเป็น flicker มานะ เผื่อเวลาแบบ เอาไว้หนีหรือว่าเอาไว้ไปชิดตัวของศัตรูได้นะผม
I will lead Mist Island to a brighter future.
ไอริ patch นี้ผม ไม่ค่อยไม่ค่อย โหดสักเท่าไหร่นะครับผมเขาอาจคนอื่นเขาอาจจะเล่นโหดนะผมแต่ว่าตัวผมเล่นไม่เก่งนะถ้าเป็น Airi patch เนี้ยนะ ผมรู้สึกว่ามันใช้ของเยอะนะผมผมรู้สึกแบบนั้นนะมันใช้ของเยอะนะผมกว่าจะเกิด กว่า จะเกิดแล้วก็ตีเป็นเจาะเกาะครับผม
The fog before me will one day pass. Perhaps.
แต่พอมันตีมันก็แรงอะนะ แต่แต่สิ่งที่เราต้องต้องทำให้ได้นะผมคือช่วงต้นเกมกับกลางเกมเราต้องผ่านไปให้ได้นะครับผม นี่แหละมันเป็นปัญหาหลักของ Airi นะครับผม ถ้าเราโดน gank lane บ่อยๆมันก็เราก็เกิดยากนะ
I will defend Mist Island until my dying breath.
มัน ก็น่าเอามา ฟาร์มป่าอยู่นะครับผมเอามาแบบว่าเน้นเดินเกมฟูเลน เกินไปหรือเปล่าพี่ เจ้าคาป้อมเลยเหรอ เห็นเป็น Airi เจ้าคาป้อมเลยเหรอ เขารู้นะครับว่าต้นเกมผมสู้เขาไม่ได้นะ คือเขาแบบ แบบเอาเรื่องกว่านะ ได้ปะ สวย
Charge their leader!
เห็นไหมผมพยายามจะตีฟรีนะครับผมเพื่อให้ stamina มันเต็มนะครับผม พอ stamina มันเต็มแล้วตีครั้งต่อไปนะมันจะเจาะเกราะแรงเพิ่มจะแรงคือจะเป็นค่าเจาะเกราะแรงสูงสุดนะครับผมของ stamina นะ แล้วก็พยายามปาดาวกระจายให้โดนนะผม แดบหนึ่งครั้งตีหนึ่งครั้งนะ เหมือนเราจะโดนปิดเลย ถอยกันไหมเรนดอร์ อ่า มันจำเป็นต้อง มันต้องอาศัยความมั่นใจหน่อยนะครับผมแต่ว่ามั่นใจอย่างเดียวไม่ได้นะเราก็ต้องดูของที่เรามีด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาเป็น X X Q มานะผมมันก็มี damage ปิดนะ แบบว่าเหมือนแบบตัวเขาจะตายเงี้ยเพราะว่าบางทีเรา burst ทีเดียวไม่ตายนะ แดฟฟัน ปาแดฟฟันปาแดฟฟันมันบางทีเขาไม่ตายนะจริงๆก็เอา X Q มา ระเบิดได้นะผม เพื่อได้ได้ score kill นั้นแต่ว่าบางทีมันก็ ยังไงครับ มันก็ ล้วงอะไรมันก็จะเชิงยากหน่อยนะถ้าเกิดเอาอย่างนั้นมา แต่ถ้าเกิดเรื่องหนีมันก็มันก็ยากไปอีกนะครับผมเรามีท่าหนีแค่ท่าสองกับอันตินะครับผม
I will lead Mist Island to a brighter future.
ติก็จะได้แดบ นะ แต่ว่าที่เขาเล่นกันก็เป็น flicker นี่แหละครับดีที่สุดละ เพราะว่าเรา หิวหิวไม่ได้นะตัวนี้ ของไม่มีเราหิวไม่ได้เลยนะ
The fog before me will one day
ก็ถ้า เราเจอ offlane ที่สามารถกดเราได้นะครับผมเราก็พยายามอยู่ในป้อมไว้นะ
Perhaps.
พยายามอยู่กับเลนแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถสู้เขาได้จริงๆนะถ้าเกิดจังหวะเราไม่ดีนะ ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นผม แนะนำให้สู้นะจังหวะนี้ได้อยู่นะสวย เป็นนักริ ตายคาอากาศครับ เรียวโนะฮิคารินะจังหวะตะกี้ พอดีได้ damage จากน่าจะเอเดนดอร์นี่แหละ ฮายาเตะฮายาเตะยังไงลำแล้วลำเชื่อเราแล้วได้ปะ ดักหน้า ปาไม่โดน โดนแต่ได้อยู่ โอ้ดีนะเอเดนดอร์ตามมาช่วยเรานะผม ก็จังหวะตะกี้ก็คือได้สองเลยนะ มันจังหวะมันมันได้พอดีนะผมเลือดเลือดเขาน้อยนะเราก็เลยแบบตีเป็น
I will protect
ตีเจาะเกาะได้นะผมชุดเดียวก็ตายนะ แต่จริงๆแล้ว มันก็ถ้าเกิดเลือดเขาเหลือประมาณครึ่งหลอดหรือว่ามากกว่าครึ่งหลอดก็ไม่น่าจะได้นะจังหวะตะกี้ คือเขาโลจริงๆนะเราตีชุดเดียวตายเลยนะ ถือว่าเป็นเครดิตไปเลย เราก็ยกเครดิตให้เพื่อนไปเลยนะผม
Obedience to the ways of the moon is not a mere responsibility.
ทำ damage ไว้ รอเรามาคิวนะ
It is a belief.
ก็อย่างที่ผมบอกนะผม Airi ยังเป็นตัวต้นเกมนะ นี่พยายามตี stack เล่นไว้เหมือนที่ผมทำนะครับผม ตีไว้ประมาณสามครั้งนะผมหลอดจะเต็มนะพอตีครั้งต่อไป คือมันจะเป็น
No one can navigate the tides of chaos alone.
จอกกรอบแบบ แรงมากนะ หืมได้ปะ โอ้โหไม่ได้นะถ้าเกิดอย่างนี้เราออกเลยนะไม่ได้ก็คือไม่ได้นะผมไม่ต้องฝืนเข้าไปนะมีแต่ตายกับตายนะครับ ถ้าเกิดเอา execute มาก็ปิดได้นะแต่ว่ามันก็ มันก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกครับว่าจะเล่นอะไร โอ้ตอนนี้มีทอนนี่นี่หว่า ปล่อยเกิดไม่ได้นะเนี่ย แล้วทำไมแครี่เราขึ้นบนอย่างนั้นล่ะครับ
I will lead Mist Island to a brighter future.
ทาจิจะโดนกดนะน่ะสองตัวเลยช่วยทันไหมเนี่ย ทาจิเปิดแล้ว ได้ปะปาไม่โดน ตี ออกก่อน เหมือนจะเสียเปรียบโอ้โห โดนไม้พัด ยู เอ ไปทีเดียวอะหมดหลอดเลยอะจังหวะนี้ต้องกลับแล้วผมเหมือน ยู เอ จะอ้อมเลยนะแต่ไม่เป็นไรเรากลับทันอยู่
The fog
Your tower has been destroyed.
ไอ้เดี๋ยวรีบไปช่วยโหเรียบร้อยนะครับผมปลอมร่างแตกเป็นที่เรียบร้อยนะ
Perhaps.
ครับ
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรนะ จังหวะนี้เราก็ของมาอยู่นะ ไฮยาเตะ กลับยังหนอ
I will defend Mist Island until my dying.
หื ม โดนปะสวย เดี๋ยวต้องตีตีตี จะไปไหน เห็นไหมครับเราต้องแดบตีแดบตีแดบตีนะจริงๆผมคิดว่า damage ผมจะขาดไปด้วยซ้ำนะจังหวะตะกี้ ผมคิดว่า แปลกมากเลยเขาไม่มีคู่ไหนหนีหรือว่ายังไงนี่แหละ
An ally has been defeated.
เขาก็เลยหนีไม่ได้นะจังหวะตะกี้ จริงจริงๆเขาหนีผมได้นะ ถ้าเขามี โอ้โห คุณมาหาผมอีกแล้วยูเอ
Onslaught.
เราไม่ต้องสนใจเราเอาความรวยไว้ก่อน ให้เขาไปนะ
Double kill.
พอเขาต้องกลับไปกันกลางนะผมกลางโดนดันนะ ตีป้อมดีป่าวะ กลับดีกว่า
No one can navigate the tides of chaos alone.
คลิปล่างดันแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจละเราลองไปกันกลางดีกว่าครับ กลางเหมือนจะรวมบวกเลยเอาฮายาเตะล้ำเฉย
Your team has destroyed a tower.
ได้ปะน่ะ โอ้โหเพื่อนเราไม่น่ารอด
An ally has been defeated.
ยูเออีกแล้ว ยูเออีกแล้วเหรอเอโนฟริ
Shadow!
เขารอดจากเนื้อมือผมอีกแล้ว ฮายาเตะ ไม่เข็ดใช่ไหมฮายา เตะ
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility.
ไปไหน
It is a belief.
เขาจะโดนทาจิดักนะครับจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
แล้วก็ ปล่อยเพื่อนฆ่าไปนะ สวยงาม เราไม่จำเป็นต้องไปหิวครับเพราะว่า จังหวะตะกี้เรามา ปิดแล้วเราก็แค่
The fog before me will one day pass.
ดักไว้นะผม
Perhaps.
อ่าฮะ
Demon Shuriken! I will lead Mist Island to a brighter future.
จะมีเคลียร์ อืมหนีไปตรงนู้นแล้วอะ ตีสแต็กไว้รอนะครับผม วางๆนะ เพื่อเจอปุ๊บเราก็เข้าไปแดบตีเลยนะครับผม อย่างจังหวะเนี้ยนี่โดนโดนในน้องตีตีตี อ้าวเราคิดว่ารอดแล้วโอ้โหไม่ได้นะ ไม่ทันจังหวะตะกี้พาเรากระจายไม่ทันนะโหเขาตายก่อนนะ เห็นไหมจริงๆแล้วมันจะต้อง ถ้าเกิดเรามี damage นะผม ประมาณสองชุด
I will defend Mist Island until my dying
นี่คือเขาแบบ จะตายนะผมโดนตีธรรมดาด้วยแล้วก็ตีได้แล้วนะ แต่จังหวะตะกี้นี่เรายังขาดอยู่นะผม ก็ถือว่าเรายังแรงไม่พอนะ ของเท่านั้นนะครับผม ทำไมมันห้าวจังวะไฮยาเตะตัวเนี้ย นายมันอาจจะเอาค่าเจ้าเกาะมาแล้ว อ้าว ปล่อยปล่อยเพื่อนเราฆ่าเลยจังหวะเนี้ย โดนดันไปซะขนาดนั้นนะครับผมโอ้โหทาจิ ทาจิบอก ทาจิบอกใส่เต็มที่ครับ ตายไม่ตายเปิดไว้
No one can navigate the times of chaos alone.
ก่อนนะ ที่มีคนมาเลย ติดบัฟมังกรอยู่ปะเนี่ย ติดบัฟมังกรอยู่นะก็เลยตีของช้านะครับผม มาดาบแดงเลย เนี่ยผมของ ของจะเริ่มแรงก็ต่อเมื่อดาบแดงเริ่มออกมานะผมเป็นสามชิ้นนะอ้าวพลาดแล้วเนี่ย พลาดแล้ว พลาดแล้ว
Your skills are lacking.
หลงมาลำแต่หาเอเลนดอร์ไม่เจอนะผมจังหวะนี้ เจอเขาจูผีเสื้อนะ ยากหน่อยนะเอาเอเลนดอร์นะผมถ้าเกิดชุดเดียวไม่ตายนะ เฮเตะ โอ้โห เผาเรียบนะครับผมผีเสื้อตัวนี้
Obedience to the ways of the ninja
อืมอืม
prosperity.
โหเราเดิน เมเรนดอร์ก็ค่อนจะสบายหน่อยนะครับผม
Is it the will?
damage เขามันถึงนะ เอาแล้วป้อมตีเราเฉยนะตอนนี้สวย
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
รู้สึกว่า ลุนดิสเรานี่จะชอบบนเป็นพิเศษนะครับเนี่ย คือเล่นแต่บนนะ ไม่ไปไหนเลยไอจริง ตีเลยครับ สวย flicker เข้าหาไปเลยจังหวะนี้
Your team has destroyed a tower.
damage มันมาแล้วบอกเลย damage มันมาแล้วคุณ damage มันมาแล้วโอ้โหตีไม่ทันนะครับผม จริงๆยืนตีก็ได้นะแต่ว่าดันแดบตีเฉยโอ้โหถอยกันปะ ถอยกันก็ได้เนาะ หรือว่าจบได้เลยวะเนี่ย
An ally has been defeated.
เราเรากลับมาแล้วอะ
The fog before me will one day pass.
Legendary!
Perhaps.
An enemy has been defeated.
แต่เขาก็เกิดสองนะเดี๋ยวกลับมาก่อนดีกว่า รอดาบแดงก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโชว์ความแรงให้ดูนะ ไม่รู้จะได้โชว์ไหมนะ ทำกันเลยแล้วกัน
I will defend this island until my dying breath.
ไม่เรนดอร์มาแล้ว ให้เขาไปนะผม ยังไงบัฟก็ป่าก็จำเป็นจะต้องมีนะครับผมพยายามอย่าไปล้าเขานะ ถ้าเกิดเขาไม่ให้จริงๆนะ เพราะว่าคนเล่นป่าก็ไม่อยากให้ใครมาตีคลิปของเขาหรอกนะผม มันก็ พอมัน ก็เขาเรียกว่าไงอะ
No one can navigate the tides of chaos alone.
พวก buff พวกอะไรมันจำเป็นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีใช้นี่มันลำบากนะ แต่ถ้าเกิดเขาให้ก็ก็ปกตินะผมเอาก็เอาได้นะผม เพื่อให้เราเพิ่ม damage ให้เราด้วยลด cooldown ด้วยอะไรก็ว่าไปนะ ถือว่าอยากลองละ เดี๋ยวผมจะออกเป็นไอเฮียวงะนะครับผม ใช่ไหมเฮียวงะเอทนั่นแหละ คือออกมางั้นเลยครับ เพื่อให้มัน slow เฉยนะ เซตผมไม่เฉยทำมาเล่นๆนะ เพื่อนๆจะไม่ออกตามก็ได้นะ ผมออกเป็นล็อกชิลก็ได้
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility.
หรือจะเป็น เกาะเวทเกาะอะไรก็แล้วแต่นะผม มาดิ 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 กด เขาลำใส่ผมไม่ได้นะวันนี้ผมกดแช่นะ หลอกล่อให้เพื่อนฆ่าอย่างดีนะในวันนี้ คือปิดเขาไม่ได้นะ ปาดาวกระจายชุดแรกไม่โดนเฉยอะจริง
I will lead Mist Island to a brighter future.
แต่เราก็เอาเรื่องอยู่นะตอนนี้ แผงหลังเขาดีมากเลยนะ ทอนกับไอ ยูเอเนี่ย ยูเอนี่ปล่อยให้ฟรี skill นานๆไม่ได้นะผมตายนะมีแต่ตายกับ
An ally has been defeated.
ตายนะผม ปิดปะเนี่ย
The fog before me will one day pass.
มันจะปิด อ่าเราเจอยูเอ สวย
Calling to me.
อืมเข้าไม่ได้ทุกคน ได้ปะวะ เฮ้ยโอ้โห มี damage เรามันมาพอดีนะผมปิด ยู เอ ได้เลยนะ เดี๋ยวไปช่วยไอ ไอเยลิสก่อน
Legendary!
ตายเอานั่นแหละ ทั้งนายทั้งนายกับเราเนี่ยเราก็จะตายกันนั่นแหละ
Double kill!
ถอยกันไหมครับถอยกันเถอะจริง ให้เราตายกันหมดแล้วนะ เอาลินลิสเราไม่ถอยวะ โอ้ถอยเถอะเขาดันป้อมล่างละจริงจริงจังอะ
I will defend Mist Island until my dying breath.
เอาแลนเกิดพอดี เอาไฮเตะ
Your tower has been destroyed.
ไฮเตะยังไงไฮเตะ โอ้โหโดนสวนแทน เราต้องหนีแล้วครับจังหวะนี้ มันจะตามมาอีก หนีได้อยู่เกิน ไปมาครับลูกพี่ โอ้โดนทอนยิงไปเมื่อกี้นะครึ่งหลอดเลยนะ โอ้ทอนเกิดนี่คือแบบแย่ ทอนเกิดไฮยาเตะเกิดนี่แย่พอๆกันเลยนะ ยังจะมียูเอะไหวซีข้างหลังอีก เพื่อนเปิดแล้วอะ ตัวนี้ไง
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility.
อืม ลำ
Enemy has been defeated.
มาดิตอนนี้เคลียร์ โหออกก่อน เขาฟรี skill อยู่ข้างหลังว่ะทุกคน โอ้โห ว่าแล้วว่าจะต้องโดนยูเอนะ
Protect Miss
ฟรี skill ไปฟรี skill มาโอ้เข้าใบมีดเต็มๆเลยนะทุกคน ตายนะครับจังหวะตะกี้
Enemy triple kill.
แย่จัดเลย
Your tower has been destroyed.
เกิดทันปะเนี่ย ต้องทันแหละจริงทาจิยังอยู่อ่ะ จริงๆเรียกทาชิเรียกทาจิอะไรก็ได้ผมผมแล้วแต่บางทีผมก็เรียกทาชินะ จริงๆผมชอบเล่นมากเลยนะทาชิเนี่ยตัวเนี้ย เล่นผมเอามาเล่นเป็น support นะผมเป็น support fighter นะ ที่บอกก่อนเราก่อนครับอย่าเพิ่งไปครับ ตอนนี้เราถือว่ามีหน้ามีตาในทีมอยู่เหมือนกันแล้วก็พอจะบอกเขาได้นะ
I will see to
ถ้าเกิดเล่นไม่ดีก็อาจจะบอกเขาไม่ได้เขาอาจจะไม่สนใจแล้วนะ ไม่เป็นไร เรารักษาสกอร์มาขนาดนี้นะ ไม่ยอมจบไม่ยอมจบแบบแพ้ๆแน่นอนนะผม ไฮริ skin ไทยสุดเท่นะครับผม ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับ skin ไทยกันด้วยนะผมสะสมชิ้นส่วนให้ครบนะแล้วก็ไปรับกันนะ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสได้ skin ไทยอีกหนึ่ง skin นะผมเพราะกิจกรรมแจก skin ฮายาเตะ อารัมแล้วก็ แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งอะ เอาเอาตัวนี้ไงมิโนฮิคริตีตี อืมมาแซมซาร่าฆ่าตัวตายไปเนี่ย โอ้โหเราก็เกือบตายไปด้วยเหมือนล่อตีนเราอยู่ตรงกลางเลยครับจังหวะนี้แต่เราถอยก่อน หืม ปาช่วยเพื่อนสักหน่อยดีกว่า ฟันอือไม่ไหววะถอยก่อนดีกว่า ก็จะมี skin ฮายาเตะ skin เวเลสนะผม แล้วก็ skin อา
No one can navigate the tides of chaos alone.
รัมนะครับผม แล้วก็บวกกับ skin อารีนะผมที่แจกฟรีนะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับนะครับผม จริงๆไอเนี้ยรับได้แล้วแต่ว่า skin ที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้คือรับไม่ได้แล้วหมดเขตไปแล้วนะ ไอรีเพื่อนๆยังทันอยู่ นะครับผม
The fog before me will one day pass.
อย่าลืมไปรับกันด้วยนะ
Perhaps.
ปีหนึ่งจะแจกแค่ skin นึงนะผมเพื่อนๆ skin ไทยนะ ฟันไปดิ เกิดมาก็ฟันไปดิโอ้โหไม่ทันเพื่อนอีกแล้วอะ เฮ้ยนี่เราโชว์ช็อตให้พวกนาย แย่งเหรอวะเนี่ยเกมนี้ อ่า โอ้นี้จบเลยครับไม่ต้องเอาแล้ว dark เอาทำไมตายสองแล้ว ตี ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีโหจบแบบสวยงามผมตีป้อมเลยนะ นี่ไงปาโชว์ไปที ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วผมกับการเล่น Airi ของผมในวันนี้นะ โหผมฝึกมาแบบ แบบว่ากลับมาเล่น patch ใหม่คือต้องฝึกใหม่หมดเลยอะ
We all have our limits.
โอ้เอเลนดอร์เอ็ม วี พีเฉยนะครับผม โอเคครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ